สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ มาเปิดคลิปที่ทุ่งนาเลยนะคะ พร้อมกับวิวสวยๆด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมาเปิดคลิปช่วงช่วงยามเย็นนะคะ ก็ภาพอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะที่เลือกมาถ่ายคลิปตอนนี้นะคะ ก็ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่มันเป็นข่าวเรื่องน่าเศร้ามากๆนะคะ ก็คือ เด็กไทยนะคะ เด็กชายเป็นคนไทยเนาะอายุ สิบสี่ ปี ไปยิงคนเสียชีวิตไปนะคะ ก็ในพารากอนนั่นเองนะคะ ก็หนึ่งในนั้นนะคะ ก็รวมแรงงานชาวพม่าหนึ่งคนด้วยนะคะ ก็จากที่ได้เห็นข่าวก็รู้สึกว่าเสียใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ น้องหอมเองก็ไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าข่าวมันก็คือมีข่าวทุกวันอยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่ได้สนใจว่าจะคลิกไปดูอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็มีข่าวต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ไม่อยากเอามาปวดหัวนะคะ แล้วก็คือน้องหอมทำคลิปไปอะไรนะคะ ในช่องต่างๆ ในคอมเมนต์ของน้องหอมนะคะ ก็คือจะมีพี่พี่ เอฟ ซี หลายคนมากๆ แล้วก็คอมเมนต์มา แล้วก็เสียใจกับคนพม่าด้วยนะ ที่เสียไปที่ถูกยิงอะไรเงี้ย คือแรกๆก็ไม่ได้สนใจก็ว่าเออข่าวอะไรอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ไปสนใจ เพราะว่าปกติก็ไม่ชอบดูข่าวนะคะ ดูแล้วก็มันจะทำให้เราเครียดนะคะ แต่ว่ามีคอมเมนต์หลายคนเข้ามานะคะ ก็เลยลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ข่าวที่น้องหอมเห็นอยู่ทุกวันนั้นแหละ คือเป็นข่าวที่แรงงานชาวพม่าโดนถูกยิงเสียชีวิตนั่นเองนะคะ ในข่าวนั้นนะคะ แล้วก็คือเพราะว่าข่าวนี้ยังเพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ยังข่าวยังไม่ยังไม่จบเลยนะคะ เพราะว่ายังไงลูกของดาราคนดังหลายคนมากๆนะคะ ก็ติดอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ที่ตอนที่เกิดเหตุยิงกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่า จะผู้เสียชีวิตจะเป็นคนแรงงานพม่าของเรานะคะ ก็คือรู้สึกเสียใจมากๆเหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆก็คือคลิกเข้าไปดูก็คือจะเป็นช่วงที่อ่ายูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังจากเกาหลีหรือเกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่ไม่แน่ใจนะคะ คนนั้นแหละคือเขาไปนั่งกินร้านอาหาร เขาไปนั่งกินอาหารในห้างพารากอนนั่นแหละนะคะ จนได้ยินเสียงปืนและทีนี้เขาก็ยิงอ๋อเขาก็ได้เขาก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ เขาก็วิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ก็ดูไปแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรก็คือ มันก็เป็นเรื่องข่าวที่แบบว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเราก็เลยไม่ได้สนใจนะคะ จนกระทั่งช่วงยามเย็นหัวค่ำนะคะ แล้วก็จนที่เขาตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะ ก็ได้รู้สาเหตุว่าผู้เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นแรงงานชาวพม่าหนึ่งคนนะคะ ก็รู้สึกว่าเสียใจและเศร้าใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องหอมก็รู้สึกว่าซาบซึ้งใจกับน้ำใจของนายจ้างคนไทยมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าลูกจ้างจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เขาก็ยังจะส่งตังนะคะ แล้วก็ให้ทางบ้านครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าเสียดาย พี่เขานะคะผู้ที่เสียชีวิตไปนะคะคือดังน้องหอมก็เห็นในข่าวมานะคะว่าพี่เขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องภาษาหลายๆเรื่องมากๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนก็เสียใจกันร้องห่มร้องไห้กันนะคะแต่ตอนนี้เท่าที่น้องหอมเห็นข่าวนะคะคือทางบ้านครอบครัวของพี่ผู้ที่เสียชีวิตนะคะยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะแล้วก็ยังไม่รู้จะติดต่ออะไรยังไงด้วยนะคะจากที่เห็นข่าวล่าสุดนะคะแล้วก็น้องหอมก็ได้ไปฟังข่าวในอีกช่องนึงนะคะได้ฟังถึงน้ำใจนะคะนายจ้างนะคะของคนไทยที่มีต่อแรงงานนะคะรู้สึกว่าฟังแล้วก็รู้สึกว่าซาบซึ้งใจจนน้ำตาจะไหลเลยนะคะแบบว่ายังไงนายนายจ้างคนไทยนะคะไม่ได้ดูถูกลูกน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวหรือต่างชาตินะคะนายจ้างก็รักเหมือนกันทุกคนนะคะและตอนนี้นะคะลูกจ้างที่เป็นแรงงานชาวพม่าได้เสียชีวิตไปนะคะนายจ้างก็ยังมีน้ำใจแล้วก็ยังจะส่งตังช่วยเหลือทางบ้านครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็ยังยังจะดำเนินคดีในเรื่องนี้ให้กับลูกน้องด้วยนะคะฟังแล้วก็รู้สึกว่าซาบซึ้งใจจนแบบว่าน้ำตาซึมเลยนะคะตอนแรกที่น้องหอมได้ฟังนะคะก็น้องหอมเองก็ไม่รู้ว่าพี่ทุกคนได้ฟังเรื่องนี้หรือยังนะคะก็เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปฟังความรู้สึกของนายจ้างนะคะที่ลูกน้องถูกยิงเสียชีวิตในพารากอนนั่นเองนะคะไปฟังความรู้สึกพร้อมๆกันนะคะ
ร้านค่ะ
ค่ะค่ะ
เปิดร้านที่แถวสยามแล้วน้องก็ต้องเอาเงินเข้าแบงก์
ครับ อืม
ขณะที่น้องเดินเข้าแบงก์เนี่ย
อา
แล้วออกมาก็คงน่าจะน่าจะโดนโดนยิง คิดไว้แค่นั้นเอง
อืม
ปกติน้อง
แต่
เออ
ทำงานที่ห้องทุกวันใช่ไหมฮะ
ว่า อะไรนะคะ
ปกติทำงานห้องน้องทำงานที่ทุกวันใช่ไหม
น้องทำงานทุกวันค่ะ
ค่ะแล้วก็
มีเพื่อนเขาเล่าให้ฟังไหมครับว่าตอนที่น้องเขาจะถูกยิงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เพื่อนเขาเล่าให้ฟัง พี่ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย เพราะว่าพี่อะไปต่างจังหวัดแล้วรีบกลับมาเนี่ยเพราะจะมาดูน้องเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อืม
ก็ ก็ยังไม่รู้เลยว่ายังไง เพราะตอนที่พยายามโทรเข้าหาน้อง น้องก็ไม่รับสาย
ครับ
แต่เวลามันใกล้กันก็ใจไม่ดีเหมือนกัน
อืม
แต่พอมารู้อีกทีก็คือมีผู้ชายโทรเข้ามา
อืม
โทรเข้ามาบอกว่าเจ้าของเบอร์ เออคนนี้ ถูกยิงแค่นี้เองค่ะ
จากเหตุการณ์ที่
อืม
อืม
แล้วก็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 ถามว่าพี่ไม่สนใจแต่พี่อยากรู้ว่าอาการน้องเป็นไงแต่เขาไม่บอก
อื
คือไม่บอกก็บอกให้รีบมา
ม
แล้วก็ญาติให้มา เซนส์คนเรามันก็รู้แล้วว่าน่าจะแบบร้ายแรงอะไรแค่นี้เองค่ะ
โดยโดยปกตินั้นน้องคนงานคนเนี้ยค่ะต้องไปที่แบงก์เนี่ยทุกวันไหมคะจากร้านไปแบงก์ทุกวัน
น้องก็สลับสลับกันไปอะไรเงี้ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องคนไหนไปบ้าง อ่าฮะ
อืม
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับดูเหมือนกับทางห้างมีการหละหลวมไหมครับเลยปล่อยให้มีเอาปืนเข้ามาในห้างได้
พี่ว่าไม่ทางห้างก็ไม่ไม่น่าจะละหลวมนะ เพราะว่ามันก็เป็นปกติอะ ถ้าถามพี่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นเด็กลักลอบเข้ามาหรือเปล่า พี่ยังไม่รู้ความจริงอะไรเลยอะ
ครับ
แต่ว่า
ในส่วนของการให้การช่วยเหลือค่ะ เราจะให้การช่วยเหลือผู้เสียชีวิตยังไงบ้างอะคะในฐานะนายจ้าง
ถามพี่อะพี่ตั้งใจอยู่แล้วว่าพี่ให้ แต่ว่าพี่ต้องเอาเอาความกับน้องที่ยิง เอาเงินก้อนให้พ่อแม่เขาแต่ส่วนตัวพี่อะพี่มั่นใจว่าพี่ต้องจ่ายเหมือนเสมือนน้องเขามีชีวิตอยู่เขาเคยจ่ายแม่เขาเดือนละหมื่นพี่ก็จะจ่ายหนึ่งหมื่นบาทกับแม่เขาไปตลอด
อืม
ตามตามที่พี่คุยกับเด็กๆไว้ว่าจ่ายไปตลอดจนพี่สิ้น
อืม อืม
ก็แสดงว่า
ก็คือดูแลครอบครัวตลอดเลย
ใช่ก็คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น
ลูกน้องเราอาศัยอยู่
เพราะน้องน้องเป็นนะน้องเป็นเด็กน่ารัก
ปกติน้องทำงานอยู่กับน้องก็อยู่กับทำงานเรามานานเนี่ยครับ
น้องเป็นใจดี น้องอะทำเคยทำงานมาก่อน แล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ แต่น้องอะ
อืม
คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นภาษาเงินเดือนเขาก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเสียชีวิตเนี่ยผู้ที่ทำให้เขาเสียชีวิตก็ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเขาต้องจ่ายให้กับทางบ้าน เพราะเงินเดือนน้องก็ไม่ได้ว่าน้อยเขาไม่ได้พม่าธรรมดาเขาพูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาจีนได้ แล้วก็พูดภาษาไทยได้ชัด
ก็คือเราอยากเรียกร้องให้ให้ฝั่งให้ฝั่งญาติของเด็กที่ก่อเหตุนะครับมารับผิดชอบด้วยถูกต้องไหมครับ
อ่านไทยได้ ตอนนี้พี่ไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะคะแต่ว่าพี่อยากจะ ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงไม่ได้คิด
อืม
แต่อยาก
ตอนนี้อยากจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร เพราะพี่เพิ่งมา
อ๋อ โอเค
อ๋อคืออยากทราบจากเขาว่ามันมายิงเพราะอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับหรือว่า
เออ ยิงเพราะอะไรเนี่ยพี่ก็ไม่รู้อีก
อ๋อ
แต่ไม่มีโกรธแค้นแน่นอนเพราะน้องไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
อืม
น้องเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้ว
ตามปกติถ้าเวลาที่ออกจากแบงก์ไปแล้วเนี่ยค่ะ น้องเขา
กลับกลับกลับเลยกลับร้านเลย
กลับร้านทันทีหรือว่าจะเดินในห้างก่อน
กลับร้านเลยค่ะกลับร้านเลยปกติธรรมดาเลย
อืม
ใช้ชีวิตปกติธรรมดา
ปกติ
ไม่มี
อ๋อ
ลูกน้องเราอาศัยอยู่ที่ไหนอยู่กับใครครับครอบครัวหรือเปล่า
อะไร เอ่อโดยปกติเขาก็เช่าห้องอยู่แถวแถวสะพานหัวช้าง
เวลาเขาเดินในห้างเนี่ย เขาจะเดิน เดินกลับเนี่ย เดินเล่นแบบเดินเร็ว
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ๆ หรือเดิน เดินปกติ
ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปเพราะน้องเป็นเด็กไม่มีเรื่องกับใคร แล้วก็ เป็นเด็กนะช่วยเหลือคนน่ารัก
อืม
แต่พี่บอกได้เลยว่า พี่ยังไม่กล้าบอกแม่เขาเลย พี่ไม่รู้ว่าแม่เขาจะยังไง เพราะเขาต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อแม่ได้ยินมาว่าเลี้ยงพ่อแม่ แต่โชคดีที่เขากลับไปพม่าเมื่อเดือนเมษา อืม
อืม
ในฐานะที่เขาเป็นคนต่างด้าวเนี่ยเราเป็นคนไทยเราจะสู้คดีเขาแทนเขาไหมครับ
ต้องสู้อยู่แล้ว เพราะว่าน้องอ่ะ ก็บอกแล้วว่าน้องเขาก็มีต้องเลี้ยงพ่อแม่
อืม
นึกออกไหมคะ
เราก็พร้อมที่จะดำเนินคดีช่วยช่วยเขาไปด้วยไหม
ใช่ใช่ ก็อยากจะอย่างบอกว่า ตอนเห็นคลิปก็ตกใจมากว่า น้องปลอดภัย น้องไหนปลอดภัยอ่ะ น้องพี่อ่ะยังไม่ปลอดภัยแต่น้องคนยิงปลอดภัยแล้วยังไงเหรอ คือคือนึกออกไหมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าโทษทางห้างอ่ะ พี่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่าใครก็เข้าออกประจำอยู่แล้ว
อืม
อืม
เออ
ปกติก็ในระบบการตรวจรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับอาวุธอะไรไหมครับที่ห้างนี้
พี่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเนี้ย
อืม
พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใน ในมุมมองของพี่ต่อไปอะค่ะเราจะให้ลูกน้องไปฝากเงินที่ห้างแบบนี้อีกไหมกังวลกลัว
กังวลมันกังวลอยู่แล้วแหละชีวิตคนชีวิตหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยมันก็คือชีวิต พี่ไม่เคยแยกอยู่แล้วแต่ว่ากังวลไหมกังวลอยู่แล้ว
อืม
แต่เรื่องเงินก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะใช้วิธีไหนดีที่จะเอาเงินเข้าแบงก์เพราะทุกวันนี้ก็สแกน คิว อาร์ code หรืออะไรอยู่แล้วแต่จะทำยังไงอันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืมพี่มองพี่มองว่าปัญหาเนี้ยค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันทำให้สังคมดูน่ากลัวหรือเกิดความอันตรายกับแบบเราไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่
อย่างนั้นเดี๋ยว จริง จริงๆถามพี่มันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วอะเนาะในทุกวันนี้แต่พอมันมีข่าวยิ่งเศรษฐกิจบ้านเราเรื่องคนต่างชาติเรื่องอะไรมันก็ เยอะอยู่แล้วแบบมันแค่น่ากลัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่ว่ารัดกุมกว่านี้มันก็ดี อะไรเงี้ย
ตอนนี้ครอบครัวของน้องยังไม่ทราบเรื่องใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เพิ่งมายังไม่เจอใครเลยอะ
เจอครั้ง
เนี่ย
โอเค
น้องเขา <laughs> ยังเพิ่งมาจากต่างจังหวัดเนี่ยรีบมา
เจอเจอน้องเจอน้องโมเมียครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
เจอครั้งสุดท้ายเมื่อสะ น่าจะประมาณ ประมาณสี่ห้าวันก่อน
อืม
คำพูดครั้งสุดคำพูดครั้งสุดท้ายกับกับเขาเราพูดอะไรบ้างครับตอนนั้น
ไม่มีอะไรก็คุยแชทกันอยู่อ่านแชทได้ก็ก็คุยแชทกันธรรมดาวันนี้ก็ถามตอนสี่โมงสี่โมงตอนประมาณสี่โมงครึ่งพอรู้ข่าวปุ๊บก็ถามตะวันอยู่ไหนโทรไปยังไงก็ไม่รับ
ครับ
อืม
อืม
ตะวันเป็นไงบ้างก็ไม่ก็กลัวว่าโทรไปแล้วเขาหลบอยู่หรือเปล่า
ครับ
คือเราดูหนังเนาะโทรไปหลบอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็ใช้ก็เลยใช้แชทไปว่าเป็นไงบ้างเพื่อนๆก็โทรกันทุกคน
อืม
แต่ว่าก็เงียบไปเลยแล้วหายไปเลย ก็ใจไม่ดีแล้วก็เลยเนี่ยก็เลยรีบกลับมา
แสดงว่าหลังที่เกิดเหตุเราก็รู้ว่ามีเหตุเกิดร้ายขึ้นที่ภายใน
ไม่ไม่ไม่แน่ใจแต่แต่ใจไม่ดี
อืม
เฉยๆ ไม่ไม่รู้
ที่ผ่านมาน้องอะคือเป็นคนน่ารักมาตลอด
ก็น่ารักนะน้องไม่เคยมีเรื่องกับใครอ่ะ
อืม
อืม
น้องน่ารักจริงๆอันนี้ไม่ใช่ว่าคนชอบพูดว่าคนตายแล้วมาบอกน่ารักไม่ใช่นะน้องเงินเดือนดีเพราะว่าน้องพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาจีนได้พูดภาษาไทยได้ แล้วเขียนไทยได้เพราะว่า แล้วเงินเดือนเขาก็สูง ก็
ก็คือเป็นคนมีความรู้มีความสามารถเลยล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
จากนี้เราจะแจ้งเรื่องนี้กับครอบครัวเองไหมครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาแจ้งความแล้วก็ ต้องถามน้องที่สนิทกับเขาว่าว่าแจ้งไปหรือยังเพราะว่าก็จะพาแม่เขามาจากการดำเนินคดีเพราะว่า
อืม
ถามทนายทนายบอกว่าจะต้องให้ทางแม่เป็นผู้รับแต่ก็ไม่รู้ว่าพม่าเขาจะมาได้หรือเปล่าเพราะแม่เขาก็ไม่ค่อยสบาย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าพี่ไม่ได้เงินจากตรงนี้ให้น้องเนี่ยพี่ก็จะมาแจ้งน้องๆแล้วกัน
ครับ
คืออันนี้คนคนก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กเยาวชนนะนะฮะเรา
พี่ไม่สนใจหรอกมันเด็กหรือไม่เด็กอะนะแต่ว่าอันเนี้ยพี่พี่ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่พี่ขอคุยกับน้องๆก่อนดีกว่า
อืม
เนาะ
ครับโอเคได้ครับพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ยังไงกันบ้างคะพี่ๆทุกคนหลังจากที่ได้ฟังความรู้สึกของพี่ๆนายจ้างนะคะน้องหอมบอกเลยว่ารู้สึกว่าซาบซึ้งใจของพี่สาวคนนี้มากๆเลยนะคะคือพี่เขาอ่ะเป็นห่วงมากๆนะคะก็พอได้ยินข่าวก็คือรีบมาเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งขอบอกเลยว่าน้องหอมมาสงสารนะคะผู้เสียชีวิตมากๆเลยเพราะว่าไม่อยากให้แบบว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าพี่เขานะคะคนนั้นเนาะเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเก่งเรื่องหลายภาษาอีกแล้วก็ยังเป็นเสาหลักของบ้านอีกนะคะพี่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราทุกๆคนไม่ว่าใครก็เหมือนกันนะคะอยากจะออกไปหางานเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูเลี้ยงดูคนในครอบครัวนะคะแต่ว่ากลับไปทำงานไปหางานแล้วก็ไปไปทำงานแล้วก็กลับมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะไม่มีใครที่คิดไม่มีใครคิดไม่ฝันนะคะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะคะน้องหอมได้เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าตกใจมากๆนะคะตื่นเช้ามาก็เห็นข่าวแต่ก็ไม่ได้คิดว่าผู้เสียชีวิตจะเป็นแรงงานพม่าของเรานะคะก็ทีแรกน้องหอมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำข่าวเรื่องนี้เหมือนกันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเสียใจกับเรื่องนี้จริงๆนะคะแล้วก็เสียใจกับครอบครัวของทางบ้านพี่เขาด้วยนะคะก็คือเป็นยังไงอะความรู้สึกของคนพม่านะคะคนฝั่งพม่าด้วยกันนะคะเข้าใจคนที่เข้าไปทำงานไปหางานทำงานมาเลี้ยงครอบครัวนะคะแต่กลับต้องไปเสียชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะแต่ยังไงนะคะก็ซาบซึ้งน้ำใจของพี่สาวนะคะที่เป็นนายจ้างมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าน้ำใจของคนไทยนั้นสุดๆจริงๆนะคะก็ขอขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะคะพี่เขาก็ได้บอกออกในสื่อในข่าวด้วยนะคะว่าถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วนะคะพี่เขานะคะหรือว่านายจ้างนะคะพี่สาวคนนี้ยังจะส่งเงินให้ทางบ้านของผู้เสียชีวิตอยู่นั่นเองนะคะและเพื่อนๆของเขาแต่ละคนก็เสียใจไม่แพ้กันนะคะก็ดูมาหลายช่องมากๆนะคะเพื่อนๆของเขาก็ร้องห่มร้องไห้กันนะคะน้องหอมก็ได้ไปเห็นแล้วก็รู้สึกเสียใจด้วยจริงๆนะคะก็จากที่น้องหอมฟังข่าวล่าสุดนะคะทางบ้านครอบครัวเขายังไม่รู้นะคะยังไงก็อยากให้นายจ้างนะคะหรือว่าเพื่อนๆของเขานะคะที่มีเบอร์ติดต่อนะคะพ่อแม่ทางบ้านเขาก็อยากให้โทรกลับมาที่บ้านบอกพ่อแม่เขาหน่อยจะได้ดีพ่อแม่เขาจะได้รู้นะคะว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่พ่อแม่เขาควรที่จะได้รับรู้เรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะช้าหรือเร็วนะคะพ่อแม่เขาก็ควรที่จะต้องรับรู้เรื่องนี้นะคะลูกเขาเสียชีวิตไปทั้งคนนะคะยังไงก็อยากให้พี่ๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆของเขาอยากให้ติดต่อมาทางบ้านอยากให้ครอบครัวเขาได้รับรู้ด้วยนะคะยังไงนะคะน้องหอมเองก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวจีนแล้วก็พี่น้องชาวฝั่งเมียนมาเราด้วยนะคะกับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตไปนั่นเองนะคะพูดไปพูดมาแล้วก็รู้สึกเสียงสั่น สงสารพี่เขาเหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจหัวอกคนที่เข้าไปทำงานไปหางานทำนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองนั่นเองเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะน้องหอมบอกเลยว่ามันเป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนอีกมากมายเลยนะคะ ที่แบบว่าจะไปไหนจะทำอะไรก็คือต้องคอยระแวงอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเรื่องอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่โด่งดัง แล้วก็เป็นประเทศที่ต่างคนก็ชื่นชอบและอยากมาเที่ยวกันอีกมากมายนะคะ หลังจากที่ข่าวนี้ออกไปน้องหอมเองก็ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวจะอะไรยังไงนะคะ ต่างคนก็ต่างกลัวเนาะ ยิ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ สื่อที่ได้ออกจากในรายการช่องของยูทูบเบอร์ชื่อดังของเกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะคะ ท่านนั้นไปยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวอีกมากมายที่ยังกลัวที่จะมาเที่ยวประเทศไทยอีกนะคะ น้องหอมก็ คิดไม่ออกเลยเรื่องนี้นะคะ ยังไงก็รู้สึกว่าเสียใจเหมือนกันนะคะ จึงทำคลิปนี้ออกมานั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ น้ำใจนะคะนายจ้างของคนไทยนะคะ น้องหอมเชื่อว่านะคะ แรงงานต่างด้าวหรือแรงงานพม่าลาวกัมพูชาหลายๆคนที่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะ ได้ฟังความรู้สึกของนายจ้างแบบนี้แล้วทุกคนก็น่าจะอุ่นใจนะคะ รู้สึกว่าทุกคนน่าได้ฟังแล้วก็น่าจะอุ่นใจกันทุกๆคนนะคะ ที่มีนายจ้างมาทำงานในประเทศไทยและมีนายจ้างแบบนี้นั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณน้ำใจคนไทยมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเองก็ขอฝากพี่ๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งมาติดตามก็อย่าเพิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องน้องหอมนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ